สวัสดีครับเอ่อวันนี้คลิปนี้ครับก็มาดูกันนะครับ ว่าตาชาญมาทำอะไรกันนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ มาดูกันนะครับตาชาญมาทำอะไรนะครับวันนี้
เอาว่ามีซอยเศรษฐีน่ะ มีซอยเศรษฐี
โอ้
เศรษฐีเลยต้องซื้อบ้านหลังใหญ่
เออเมื่อวานนี้ขึ้นบ้านใหม่วันนี้ เอ้าใครซื้อบ้านนอกดาววะ
เออ
เออตาก็เลยตามมาดู
อ๋อ
นู่นเข้าไปพูดแล้วนู่น
ตามมาดูบ้านเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ตานะ
มาดู
ไม่ใช่แค่ตา พวกเราทุกคนก็คิดว่าเขาจะจอดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้
แล้วหนูฝากมือให้เขาจอดเพื่อถ่ายรูปเขาก็ไม่จอดนะ
โบกเลยเนาะโบกนะคะไม่จอด
พี่นัทโบกมือด้วยเหรอตะกี้
โบก
เขาไม่จอด
เขาไม่จอด
เขาไม่จอดเขาเลยไปเลยโบกให้จอด
เออเราก็ดีใจนะเอ๊ะบ้านใครหลังใหญ่
ว่าพี่ซื้อให้เขาเลยไปก่อนหรือเปล่า
ใคร
ทันอยู่แต่แต่ก็นึกว่าจะลงมาจอดบ้าน YouTube เนี่ยนะ
แน่
บ้าน YouTube มีคนรวยเยอะนี่นะ
โอ้สาธุ
ตาคิดว่า YouTube รวยขนาดนั้นเลยบอก
ใช่
เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งก็
หนูเนี่ยแหละหนูเนี่ยแหละจนที่สุดใน YouTube เนี่ยแหละตา
ตาคิดว่าจะมีใคร
ฮะ ไม่จนแล้วต่อไปนี้ไม่จนแล้ว
ทำไง
อ่ะไม่จนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีขึ้นมา เดี๋ยวก็รวยขึ้นมา
เดี๋ยวก็รวยเนาะตา
ไม่จนไม่จน ดูสิ
เออ
ดูแม่ผู้ใหญ่ก็ยัง
ตาก็จะ
ปลูกบ้านเสาไม่รู้กี่ต้นเนี่ย
ตอนนี้ตาได้เป็นวิถียูทูบเบอร์เต็มตัวเลยนะ เห็นอะไรก็นึกถึงคลิปไปก่อนเลย
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะตาไหน
รถรถรถมา
เอ๊นะฮะ
ตาไหนๆก็ตามาแล้ว หนูถามตาหน่อย
ถามอะไร
เออเท้าอะไรนะที่บ้าน
โอ้ถามคำเงิน
อ่ะเล่าให้หน่อยพี่นะแต่เล่าให้ฟัง
ได้มาจากไหนคะ
เท้าคำเงินเล่าให้หน่อย
เล่าเลยค่ะ
โอ้ถามคำเงินคือมีหมอทำทำลง
พี่จ๋อยพี่จ๋อยบัง
ทำลงมันเข้าไปที่ไร่น่ะ เข้าไปที่ไร่ก็เลยว่า เอ้าอันนี้มีพญานาคนะ เป็นพ่อเก่าของเอ่อน้ำฝนนะ อืมที่อันให้พวกให้ให้น้ำฝนถอดถอดคุดออกเขาจะอยากจะมารักษา อยากรักษาน้ำฝน อยู่ที่นานาแตน่ะ อยู่ที่เสียงนาแตน่ะ ก็เลยรับเอา รับเอาเขาก็จะมาทำพิธีให้
อ๋อน้าฝนรับแล้วใช่ไหม
รับแล้วตาละเป็นคนแต่งขันห้าขันแปดขันแปดเขาให้แต่งขันแปด
นั้นตาบอกหนูแต่งขันแปดเนาะ
เออ แต่งขันแปดรับ
แล้วก็
เอ้าหนูไปเฉลอ
หนูว่าไปเถอะเหรอหนู
หนูหนูไปนาตาไหม
ยังไม่ได้ไปแต่หนูแต่หนู
โอ้ แต่งขันแต่งขันแปดนะไม่รู้
แต่หนูไปคุยกันนะโอ๊ยตกใจ หนูไปคุยกันนะ
อ่า
น้าตายเออน้าแต่มาเมื่อเช้าน้าแต่บอก
อ่า
แต่ว่าจะทำคลิปกับน้าแต่น้าแต่บอกยังไม่อาบน้ำล้างหน้าเลย
เออ
เดี๋ยวค่อยไปที่นากัน
จ้า
ถ้าวันไหนตาทำเนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาตตานะไปอ่า
ไปเลยวานนี้เขาก็ไปถ่ายอะไรถ่ายเอ่อถ่ายเขาเมื่อวานนี้มีมีเอ็นเดอร์กับมียาชีดอะไปอืมตาก็ไม่ได้ค่อยอยู่ตาก็มาสีข้าว
อืม
เดี๋ยวตาก็จะไปวัดไปอะไรมาแล้วตาก็จะมา
เดี๋ยว
เอาแค่นี้แหละนะตาตามตามดูนึกว่า
อย่า
นึกว่านึกว่า
ชอบมาไว
นึกว่าจะถ่าย นึกว่าโอ้ยมาถ่ายบ้านบ้านรวยใครเนาะวะ
ตาก็
เออ
กดเลยค่ะ
เออ
คุณตากดเลยค่ะ
ใส่มองได้ไหมตา
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายหรอกไม่ถ่าย
ลุงจิมมี่ถามไม่ใส่มองได้ไหม
เออกาก็คิดว่าโอ้คุณรวยใครเนาะวะ
วางตาข่ายได้ไหม
ไปวางตะข่ายได้ไหม
ฮะ
ลุงจิมถามไปวางตะข่ายได้ไหม
วางวางตะข่ายอะไร
ไปใส่มองอ่ะ ใส่มองปลา
โอ้ มันเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาใหม่ก่อนมันขาดเป็นขาดแล้วเมื่อวานนี้เขาไปลงได้กี่ตัวได้ถึงสิบตัวไหมเออ มันมันเอาปลาเอาออกไปหมดหมาก็กัดไปด้วยแล้วอะไรมันก็ขาดไก่ก็จิกมันก็ขาดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวตาซื้อมาใหม่ก็ค่อยๆไปกินปลาน่ะไม่หวงไม่หึงหรอก
ได้ครับได้ครับ
อืมมีแต่ตาตาซื้อดัง
แล้วเจ้า
ตาข่าย
เจ้างัวน้อย เจ้ากาแฟเป็นไงมั่ง
โอ้เจ้ากาแฟก็สบายแต่แต่แต่ไอ้เจ้าไอ้เจ้าสีทองก็หูมันก็มันมันเป็นตุ่มมันก็เลยเป็นแผล มันเป็นแผลก็รักษาอยู่นั่นแหละ
โอเคขับรถดีๆตาขับรถดีๆมาเพื่อตามบ้านนกดาวเนาะ
ใช่ตามมันธรรมดา
ตามหาบ้านนกดาว
ครับครับขอบคุณนะครับเออ
ครับ ขอบคุณเช่นกันนะครับ
ไปดูตาฟื้นกินข้าวกับอะไรดีกว่าเนาะ
แล้วเจอบ้านนกดาวหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วอยู่ในสวนยางแล้วค่ะตา ไปสวนยางตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ บ้านนกดาวค่ะ
นี่นะครับ ตาก็กลับไปแล้วนะครับนี่ครับดูพอฟื้นทานข้าวกันนะครับ นี่นะครับ
มาแม่ มาแม่
นี่นะครับ
มาแม่ต้นฮักต้นฮัก
ขอบคุณครับ
กินน้ำกัน
นี่ตาชาญก็เข้าบ้านนะคะ
ตาชาญนะ
เข้าไปหาหลานนี่ยังไงเนาะ
ตาชาญเข้าบ้าน
ไปดูนิกกี้นะคะ
นะครับนี่นะครับเข้ามาดูนิกกี้นะครับ
เข้าไปดูน้ำมนต์
ตาชาญก็มาดูนิกกี้นะครับ
กลับบ้านนะ
ลงมาดูนิกกี้สักครู่หนึ่งแล้วก็นั่งรถกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้
นี่ค่ะ
กลับบ้านแล้วนะครับ
ต่อไปก็จะมีการรำนะคะของเสือพาไปนะคะ
นี่ก็เป็นบรร
การไหว้การ
กำลังรอนะคะ
รำต่อ
รอย่าอาชีมาแล้วค่ะนู่นค่ะย่าอาชีแล้วก็เสือพาไปแล้วก็สมอนใช่ไหมแล้วก็ใครบ้างคะสมอน
เอ่อ
มานี่มานี่ไม่จะสัมภาษณ์
แดดไม่แรงนะคะแดดไม่
นี่นะครับตาชาญไอ้ตาชาญก็กลับแล้วนะครับ
เสือมีใครบ้างคะรำวันนี้นะ
รอบแรกเสือกับน้ำมนต์ครับผม
โอ้เสือกับน้ำมนต์รอบแรกนะคะ รอบสองค่ะ
รอบที่สองก็มีแม่คำใส ยายสมอน
ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่
ค่ะ
นาเฟื่อง
โอ้
พี่แอน
ค่ะ
ครบยัง
กี่คนจ้า
จำไม่ได้ใครอีกอ่ะอ๋อย่าชิ
ที่
ย่าชิ
อ๋อยาชีนะคะ รอบแรกจะเป็นเอ่อเสือกับน้ำมนต์ใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม มี FC จากอเมริกาให้รำขอพรครับผม
แล้วน้อง ค่ะ แล้วเสือไปบอกน้องแล้วบอ
บอกแล้ว ฮะ ลืมชื่อ
เฮ้ย
นะคะอัดนั่นหมายความว่าอะไรเนาะ
งานเข้าแล้วครับทัวร์ลงนะครับ ทัวร์ลง
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะอัดปลากระป๋องให้ดู
อัดปลากระป๋องนะคะ ยังไงเนาะอัดปลากระป๋องให้ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเลย
นี่คือชุดนางลำชายนายลำ
นี่นะ
เขา
นะคะ
ครับ
ให้รำได้กี่คน
มีแต่แกะปลากระป๋องจ้ะ
นายลำชาย
เขาให้รำได้กี่คนเขาจำกัดไหมตอนเนี้ย
ลำ ลำได้อยู่ประมาณ
รำ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วย
ห้านะคะ
รำได้อยู่ครับ
กันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ห้าคน
กดโปรซีช่องนะคะ
ให้ผู้ใหญ่ตั้งระเบียบแล้วให้ห้าคนไม่เกินห้าคนค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าลำประมาณยี่สิบคนเราก็เอารอบละห้านะคะ ต่อไปเนาะจะไม่ให้เยอะนะ
อ๋อ
มันไม่ได้ค่ะถ่ายเฉพาะห้านี่บางคนเขาอาจจะส่งเยอะก็ได้ถ้าไม่ให้เกินห้าคนนะคะ
รำได้ครั้งละห้าคน
นี่นะครับ ก็แม่สังผู้ใหญ่นะครับ ก็ออกกฎระเบียบว่าให้ลำได้ครั้งละห้าคนนะครับถ้า
ค่ะถึงเท่าไหร่คนแล้วก็ทำหลาย ๆ รอบเอาค่ะ
นะครับผม
จ้ะถ้าเปลี่ยนรอบนะคะ
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หน้าบ้านแม่คำใสนะตอนนี้นะครับ
ตอนซ่อนบ่ค่ะ
นี่นะครับ
อ่าแล้วก็ซื้อนะคะเนาะ
นี่นะครับโอ้เป็นบุญตาได้เห็นคนสวยมาลำ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ นางรำนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ
องค์ปู่ก็สวยงามนะคะ
นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
มีค่ะรามมีมีนะคะ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยมากเลยค่ะ เราก็สวยมากเลยนะคะ
แล้วก็ เอ่อ
ยิ้มให้กับผม
อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอก
ลูกเสือสงวนนะคะที่องค์ปู่
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนะครับ
ดูแล้วประทับใจนะคะ
ครั้งละสามนาที
ปู่มีความเมตตากรุณาต่อทุกคนเลยนะคะ
นะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้ด้วยนะครับสามถึงห้านาทีนะครับ การดูคลิปแต่ละครั้งนะครับ
แล้วก็ที่ท่านไหนนะคะถ้า
นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้แล้วก็
เอ่อศรัทธาในตัวปู่ก็อธิษฐานเลยนะคะถ้าสำเร็จวันไหนเราค่อยมา
เอ่อจะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ต้นฮักกกอกนั้นมีรายได้นะครับ
ให้รำถวาย หรือว่าถวายพวงมาลัยดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะเนาะ
แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ตามที่ FC ต้องการนะคะ
นี่ก็มาดูความสวยงามของแม่ผู้ใหญ่กันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับแล้วก็ขอ
ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ FC ทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์
จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ